สบายเลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะผมไปเอาต้นกกมา ต้นกกมาปล่อย เอ้ย ต้นกกมาปลูก ปลูกลงในน้ำนะฮะ อ่ะ พอได้ต้นกกแล้วก็สบายใจเลย นี่ก็คือเจ้านำโชค นำโชค นำโชคนะฮะ สบายใจที่ได้อยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาต้นกกมาเพิ่ม นี่ มาเพิ่ม มาเพิ่ม ให้ได้อยู่แบบธรรมชาติบ้าง โอ้โห นี่ตัวเบ้อเริ่มเลย อ่ะ ขออุ้มได้ไหมลูก อุ้มได้ไหม อุ้มได้ไหม อุ้ม เช้านี้อยู่บ่อนี้ครับ อยู่บ่อนี้ เขามีหลายบ่อครับ เขามีหลายบ่อ แต่เช้านี้อยู่บ่อนี้นะ อ่ะ ก็เช้าๆ ขออุ้มหน่อยนะ เช้าๆ อุ้มได้นะ เช้าๆ อุ้มได้ อึบ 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 อ่ะ เช้าๆ นี่คือ อ่ะ อับ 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 นั่งเรือลูก นั่งเรือของหนู เออ นั่งเรือ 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 บืน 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 นี่นั่งเรือนะ เออ เกา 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 ชอบให้เกานะฮะ ฮึบ นี่ ทำไมเล่นตัวจัง อึบ นี่ของหนู นี่ที่อยู่หนู ที่อยู่หนู ที่อยู่หนู เออ นี่ที่อยู่เขานะ โอเค เช้านี้อยู่บ่อนี้ครับ อยู่บ่อนี้ เขามีหลายบ่อครับ เขามีหลายบ่อ แต่เช้านี้อยู่บ่อนี้นะ อ่ะ ก็เช้าๆ ขออุ้มหน่อยนะ เช้าเช้าอุ้มได้นะ เช้าเช้าอุ้มได้ อึบ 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 อ่ะ เช้าเช้า นี่คือ อ่ะ อับ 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 นั่งเรือลูก นั่งเรือของหนู เออ นั่งเรือ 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 บืน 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 นี่นั่งเรือนะ อ่ะ จับหน่อยนะ อึ๊บ โอ้โห ไม่จับ ไม่จับ เอ๊ะ ทำไมพักนี้เล่นตัวจังฮะ ทำไมเล่นตัวจัง เออ เกา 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 ชอบให้เกานะฮะ ฮึบ นี่ ทำไมเล่นตัวจัง อึ๊บ นี่ของหนู นี่ที่อยู่หนู ที่อยู่หนู ที่อยู่หนู เออ นี่ที่อยู่เขานะ โอเค เอาเจออีกตัวหนึ่งครับ นู่น นอนอยู่บนถังสี ไม่ยอมลง ไม่ยอมลงบ่อ ตัวนี้ออกสีทองนิดๆ หนึ่งนะ นะ เริ่มมาเยอะแล้วครับ มาแบบเป็นแขกไม่ได้รับเชิญฮะ มาเองนะครับ มาเองครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวนี้ อ้าว ซ่อนอยู่บนถังสีวันนี้ อ่ะ นอนบนนั้นแหละลูก อันนี้ตัวนี้ไม่เคยเห็นครับตัวนี้ ก็จะมาเรื่อยครับ มีทั้งดำสนิทแบบดำดำทองทองฮะ พักหลังนี่มาประมาณสามสี่ตัว โดยที่เราไม่เคยเห็นเลย สงสัยพากันมา หอบเสื้อผ้าตามกันมา ตัวหนึ่งนะฮะ นอนบนขอบอ่าง เอ๊ะ วันนี้ไม่มีใครนอนในน้ำเลย มีนอนบนอ่างหมดเลย เจ้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นเจ้าทองคำ เจ้าทองคำตัวนี้ ตัวใหญ่มากครับ ดู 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 นู่น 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 ตัวนี้ครับ น้ำหนักประมาณกิโลกว่าครับ โอ้ อยู่นี่ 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 อับ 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 นางสีดำสนิทเลยนะครับ เจ้านี้ อับ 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 โอเค อ้าว ซ่อนอยู่บนถังสีวันนี้ อ้าว นอนบนนั้นแหละลูก อันนี้ตัวนี้ไม่เคยเห็นครับตัวนี้ ก็จะมาเรื่อยครับ มีทั้งดำสนิทแบบดำดำทองทองๆฮะ พักหลังนี่มาประมาณสามสี่ตัว โดยที่เราไม่เคยเห็นเลยสงสัยพากันมา หอบเสื้อผ้าตามกันมา เอาเจออีกตัวหนึ่งครับนู่น นอนอยู่บนถังสี ไม่ยอมลง ไม่ยอมลงบ่อ ตัวนี้ออกสีทองนิดๆหนึ่งนะ นะเริ่มมาเยอะแล้วครับ มาแบบเป็นแขกไม่ได้รับเชิญฮะ มาเองนะครับ มาเองครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวนี้ ตัวหนึ่งนะฮะ นอนบนขอบอ่าง เอ๊ะ วันนี้ไม่มีใครนอนในน้ำเลย มีนอนบนอ่างหมดเลย เจ้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นเจ้าทองคำเจ้าทองคำตัวนี้ ตัวใหญ่มากครับ ดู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 นู่นนู่นนู่นตัวนี้ครับ น้ำหนักประมาณกิโลกว่าครับ